วันนี้ในห้องประชุมศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่ พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมความก้าวหน้าการจัดทำห้องต่างๆภายในอาคารสถาบันการเรียนรู้มูลนิธิโครงการหลวงซึ่งเป็นอาคารสูง 3 ชั้นมีพื้นที่ใช้สอย 2,360 ตารางเมตรในพื้นที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริประกอบด้วยห้องประชุมห้องพิพิธภัณฑ์ห้องปฏิบัติการการเรียนการสอนสาขาต่างๆและห้องผู้ปฏิบัติงานภาพรวมดำเนินการแล้วเสร็จร้อยละ 77.68 ขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดเตรียมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติทศมมหาราชาสืบสานศาสตร์ชนกาธิเบศรดำริโดยจะทำในรูปแบบการเรียนรู้ที่ให้ประสบการณ์เสมือนจริงผ่านเทคโนโลยีถ่ายทอดเรื่องราวเหตุการณ์สำคัญประวัติศาสตร์โครงการหลวงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันตามพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทรงสืบสานรักษาต่อยอดโครงการหลวงตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีของราษฎร ต่อจากนั้นองคมนตรีได้เยี่ยมชมโรงงานผลิตปุ๋ยอินทรีย์และไฮโดรโปนิกซึ่งจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2546 ปฏิบัติภารกิจงานด้านการกำจัดขยะอินทรีย์จากเศษผักที่เหลือจากการตัดแต่งของโรงคัดบรรจุผลิตผลและโรงงานแปรรูปและพัฒนาผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิโครงการหลวงโดยผลิตเป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำและปุ๋ยมูลไส้เดือนดินนำไปสนับสนุนการผลิตผักปลอดสารพิษและผักอินทรีย์เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรที่ผ่านมาได้กำจัดขยะอินทรีย์และวัสดุเหลือใช้มากกว่า 10,000 ตันและการใช้ประโยชน์จากวัสดุเหลือใช้อย่างคุ้มค่าไม่เหลือทิ้ง ทั้งนี้มูลนิธิโครงการหลวงได้มีการวางแผนต่อยอดโครงการพัฒนาโรงงานผลิตปุ๋ยอินทรีย์และไฮโดรโปนิกโดยเป็นฐานการเรียนรู้ของสถาบันการเรียนรู้มูลนิธิโครงการหลวงใช้สาธิตและถ่ายทอดเทคโนโลยีการปลูกผักไฮโดรโปนิกปลอดสารพิษและปลอดไนเตรตที่ผ่านมาโรงงานผลิตปุ๋ยอินทรีย์และไฮโดรโปนิกแห่งนี้ได้มีการวิจัยและพัฒนาสูตรปุ๋ยไฮโดรโปนิก AB และสารละลายธาตุอาหารพืชอินทรีย์เพื่อให้เกษตรกรได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพตามมาตรฐานปุ๋ยในราคาถูกอีกด้วย